สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Variety ตำนานเทพกู้จักรวาล เนื้อหานำมาจากนิยาย เรามารับชมได้เลย ตอนที่ สี่สิบห้า วังมังกรแม่น้ำหยง ฉินมู่ก้าวไปข้างหน้าและเห็นจิ้งจอกขาวถือปล้องไม้ไผ่เป่าลมจนแก้มพอง ให้ลมผ่านท่อไม้ไผ่เข้าไปเร่งไฟในเตา ฉินมู่กระแอมไออย่างนุ่มนวลแล้วกล่าวมีใครอยู่บ้านไหมจิ้งจอกขาวในกระท่อมหญ้ากระโดดโหยงด้วยความตกใจ นางรีบซ่อนปล้องไม้ไผ่ไว้ข้างหลังแล้วทำเสียงแก่ ใครมาเอะอะโวยวายข้างนอกรบกวนความสงบของข้าข้าปีศาจดึกดำบรรพ์มากฤทธิ์จะป่นเจ้าให้เป็นฝุ่นธุลี ฉินมู่ระเบิดหัวเราะและเมื่อจิ้งจอกขาวโผล่หัวชะโงกดูจากหน้าต่างและเห็นเด็กชายมันก็ระบายลมหายใจอย่างโล่งอก จากนั้นเสียงของมันก็กลับเป็นไพเราะรื่นหูเหมือนเดิม ที่แท้ก็คือเด็กคนที่ยืมลมข้าในวันนั้นนั่นเองวันนั้นข้าเมานิดๆเพราะดื่มมาจากงานเลี้ยงจึงไม่ค่อยสุภาพกับเจ้าต้องขออภัยด้วยเจ้าอย่ามัวแต่ยืนข้างนอกสิเข้ามาเร็วเข้า ฉินมู่เดินเข้าไปในกระท่อมหญ้าและหันมองไปรอบๆเขาประหลาดใจที่เห็นว่ากระท่อมนี้ถูกจัดไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมีแม้กระทั่งเตียงถังข้าวเครื่องเรือนม่านและแม้แต่โต๊ะเครื่องแป้ง จิ้งจอกขาวยืนสองขาเหมือนมนุษย์แล้วพูดจาประสาผู้ดีกับฉินมู่ บ้านอันต่ำต้อยของข้าค่อนข้างเก่าคงทำให้คุณชายหัวเราะแล้ว ฉินมู่คารวะตอบแล้วเอ่ยปากถาม เจ้ากำลังทำอาหารอยู่หรือจิ้งจอกขาวตอบเมื่อวานนี้พวกพี่สาวของข้ารินสุราให้ข้ามากมายข้าเลยดื่มมากไปหน่อย เช้านี้ข้าปวดศีรษะเลยลุกขึ้นมาต้มน้ำแกงแก้เมาค้างคุณชายเชิญนั่งก่อน ฉินมู่อัศจรรย์ใจจิ้งจอกขาวนี้ชาญฉลาดกว่าลิงยักษ์อสูรหลายเท่ารู้แม้กระทั่งการทำน้ำแกงแก้เมาค้างให้ตนเองดูท่าจิ้งจอกนี้คงเป็นนักดื่มตัวยงดื่มจนเมาทุกวี่วัน เขามองไปรอบๆก็เห็นชั้นวางหนังสือจึงสาวเท้าเดินเข้าไปดูบนหนังสือเล่มหนึ่งเขียนวิธีการโคจรลมหายใจเข้าออกและยังมีวิชาวรยุทธ์อื่นๆแต่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นัก คุณชายอ่านหนังสือออกใช่ไหมจิ้งจอกที่ยืนคนน้ำแกงแก้เมาค้างเห็นฉินมู่ยืนอ่านหนังสือก็พูดอย่างดีใจ ข้าไม่รู้จักตัวหนังสือได้แต่ดูภาพเดาความเอาแล้วฝึกตามภาพ หากว่าคุณชายรู้หนังสือที่เขียนไว้บนนั้นไม่ทราบว่าจะช่วยอ่านให้ข้าฟังได้หรือไม่ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะฉินมู่นั่งลงจิ้งจอกขาวส่ายหางทีหนึ่ง ก็มีลมหอบเอาถ้วยน้ำแกงลอยมาวางบนโต๊ะ จิ้งจอกขาวตามนั่งตรงหน้าเขาสองตามันสดใสและเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นฉินมู่พลิกหน้าแรกและเริ่มอ่านโคจรปราณของเจ้าเข้าไปในภูเขาจัตุรัสหนึ่งนิ้วกระตุ้นแกนปราณชีพของเจ้าย้ายพยัคฆ์เข้าไปในก้นบิ้งหัวใจสั่นไหวทะเลเหมันของปราณ จิ้งจอกขาวจิบน้ำแกงไปฟังไปอย่างตั้งอกตั้งใจมันถามขึ้นทันทีภูเขาจัตุรัสหนึ่งนิ้วอยู่ที่ไหน ภูเขาจัตุรัสหนึ่งนิ้วอยู่ที่ใจกลางระหว่างคิ้วของเจ้า ฉินมู่อธิบาย และใจกลางระหว่างคิ้วของเจ้า ที่ซึ่งสมบัติเทวทานกวิญญาณของเจ้าผนึกอยู่ การโคจรปราณไปยังภูเขาจัตุรัสหนึ่งนิ้วนั้น หมายถึงการโคจรปราณไปยังจุดกึ่งกลางระหว่างคิ้ว แต่เมื่อปราณของเจ้าแล่นไปถึงจุดนั้น มันจะมีเสียงเทพยดาจากสวรรค์เก้าก้องลงมาสกัดกั้นปราณชีวิตของเจ้า จิ้งจอกขาวทดลองโคจรปราณตามที่เขาบอก แล้วส่ายหน้า ข้าไม่ได้ยินเสียงเทพที่ไหนเลย ฉินมู่ขมวดคิ้ว ในตอนโน้นทุกครั้งที่เขาโคจรปราณเข้าไปที่จุดกึ่งกลางระหว่างคิ้ว จะมีเสียงเทพล่องลอยมาสกัดกั้นปราณเขาตลอด เขาเลยคิดว่าจิ้งจอกขาวน่าจะเจอสถานการณ์เดียวกัน แต่ไม่นึกว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น หรือว่าโครงสร้างรูปแบบของสมบัติเทวทานกวิญญาณของมนุษย์กับจิ้งจอกนั้นแตกต่างกัน เขาเลิกคิดไปก่อนแล้ว อ่านพร้อมอธิบาย หนังสือโบราณนั้นให้จิ้งจอกขาวฟัง ไม่นานนักเขาก็อ่านจนจบเล่ม ในหนังสือโบราณเล่มนี้บันทึกวิธีการฝึกพลังวัดที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ ทว่ามันเข้ากับกายาเจ้าแดนดินของฉินมู่ไม่ได้ เขาจึงไม่อาจใช้มัน จิ้งจอกขาวมีสติปัญญาเฉียบแหลม เข้าใจเนื้อหาในหนังสือนั้น มันยิ้มแล้วกล่าวว่า ก่อนนี้ข้าฝึกปรือโดยดูแต่จากรูปถ่ายเดียว ไม่คิดเลยว่าวิธีการฝึกปรือของข้าจะมีข้อผิดพลาดยุบยับขนาดนี้ ขอบคุณคุณชายที่ช่วยชี้ทางกระจ่างให้ ข้ามีนามว่าฮู่หลิงเอ๋อ ขอเรียนถามนามของท่าน ข้าชื่อว่าฉินมู่ที่แปลว่าเด็กเลี้ยงวัวและแซ่ฉิน ข้าไม่ใช่คุณชายที่ไหน ฉินมู่เผยรอยยิ้ม ข้าอาศัยอยู่ใกล้ๆไม่ไกลจากที่นี่ แล้วเจ้าได้หนังสือโบราณพวกนี้มาจากไหน ฮู่หลิงเอ๋อดื่มน้ำแกงจนรู้สึกหายปวดหัว ทิศตะวันตกห่างจากที่นี่ไปหกสิบลี้ มีซากโบราณสถานอยู่ ครั้งหนึ่งข้าเคยกลับบ้านไม่ทันเลย ต้องหลบจากความมืดในซากโบราณแห่งนั้น ตอนที่ข้าอยู่ที่นั่น ข้าเปิดห้องหินลับได้โดยบังเอิญ และพบหนังสือจำนวนหนึ่งที่นั่น และยังมียาวิเศษหนึ่งขวด เมื่อข้าดื่มมันเข้าไปข้าก็มีสติปัญญาตระหนักรู้ตัวตนทันที ข้ารู้สึกว่าหนังสือนั่นน่าจะเป็นของดี เลยเอามันกลับมาด้วย แต่เพราะว่าข้าอ่านหนังสือไม่ออก ข้าเลยได้แต่ดูรูปภาพ แล้วเรียนคาถาอาคมจากในหนังสือนั้น หกสิบลี้ทางทิศตะวันตก ฉินมู่อุทานและครุ่นคิด หรือว่านั่นจะเป็นวังมังกรของราชามังกรแม่น้ำหยง ฮู่หลิงเอ๋อตาเป็นประกายแล้วกล่าว ที่นั่นมีรูปสลักมังกรเยอะแยะจริงๆด้วย แต่ว่าในนั้นเต็มไปด้วยอันตราย มีสิ่งร้ายน่ากลัวอยู่ข้างใน ข้าไม่กล้าเข้าไปลึก ทำได้แค่หอบหนังสือสองสามเล่มกลับมา ฉินมู่ถามทันที เจ้าพาข้าไปที่นั่นได้ไหม จิ้งจอกขาวตอบ มันไร้กาจน่ากลัวมากนะที่นั่นนะ เจ้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอก เมื่อข้าไปถึงประตูข้าก็กลัว นางพลันกระดากปากที่จะพูดต่อ ดูท่าจะหมายถึงกลัวจนเยี่ยวราด ฉินมู่ตื่นเต้นขึ้นมา เจ้าไม่อยากลองเข้าไปส่องข้างในวังมังกรหรอกหรือ ข้างในอาจจะได้เจอราชมังกรนะ ไม่เอาล่ะ ฮู่หลิงเอ๋อขบคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะกระพริบตาอย่างมีเล่ห์เหลี่ยม หากว่าคุณชายมาที่นี่บ่อยๆ เพื่ออ่านหนังสือโบราณพวกนี้ให้ข้าฟัง ข้าสามารถพาท่านไปที่นั่น แต่ข้าคงไม่เข้าไปข้างในด้วย ตกลง ฉินมู่เผยยิ้มแล้วยกมือขึ้นตั้งท่ารอ ฮู่หลิงเอ๋อลังเลเล็กน้อย ก่อนจะยกอุ้งเท้าขนปุยของนางมาตบกับมือของเขาเป็นสัญญา หลังจากนั้นนางก็ดื่มน้ำแกงจนหมด หนึ่งคนหนึ่งจิ้งจอก ออกจากกระท่อมหญ้าฟางแล้วมุ่งหน้าไปทิศตะวันตก งานเลี้ยงที่เจ้าไปร่วมเมื่อวันก่อน ใครเป็นคนจัดหน้า ฉินมู่นึกได้เอ่ยปากถาม มันเป็นงานเลี้ยงที่จัดโดยจอมราชาปีศาจ โดยเชิญปีศาจชั้นสูงจากทั่วสารทิศไปร่วมงาน หลังจากที่ข้าได้หนังสือโบราณจากวังมังกรแม่น้ำหยง ความรู้ปัญญาของข้าก็ก้าวหน้า จนถูกนับว่าเป็นปีศาจชั้นสูงในพื้นที่นี้ แต่ถึงอย่างไรข้าก็เอาชนะปีศาจตนอื่นๆ ด้วยกำลังไม่ได้ ดังนั้นข้านับว่าเป็นชนชั้นปลายแถวในหมู่ปีศาจชั้นสูง ฮู่หลิงเอ๋อกระโดดขึ้นไปบนใบกล้วยของนาง แล้วร่ายคาถาเพื่อสร้างลมปีศาจ ลมปีศาจช่วยยกให้ใบกล้วยลอยขึ้นจากพื้น และนางแย้มยิ้มกล่าว จอมราชาปีศาจฝึกปรือถึงขั้นที่แปลงเป็นร่างมนุษย์ได้ และมีพลังฝีมือกล้าแข็ง ในระยะพันลี้รอบๆปีศาจชั้นสูง ต้องฟังคำบัญชาของเขา ไม่เว้นแม้แต่สัตว์พิสดารระดับผู้ครองแคว้น ลมปีศาจโหมพัดใบกล้วยให้ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ฉินมู่กระโดดขึ้นและเหยียบยอดลม วิ่งข้ามฟ้าไปทางทิศตะวันตก ในตอนนี้เองไม่กี่ลี้ห่างจากกระท่อมหญ้า มีสัตว์ยักษ์เต่าตี้ เหลียวมองไปรอบๆอย่างงุนงง ดูเวลาแล้วมู่เอ๋อน่าจะมาถึงที่นี่แล้วนี่นา คราวนี้ข้าปลอมตัวเป็นสัตว์พิสดาร เขาต้องจำข้าไม่ได้แน่ๆ แปลกจังเลยเจ้าเด็กซนคนนี้หายไปไหนนะ นั่นมันลมปีศาจของนางจิ้งจอกนั่น เด็กดื้อเจ้าโดนนางจิ้งจอกล่อลวงตัวไปตั้งแต่ออกล่าครั้งแรกเลยหรือ เหนือแม่น้ำไกลจากหมู่บ้านพิการชราราวๆร้อยลี้ เกลียวลมพัดพยุงใบกล้วยยาวสามวา บนใบกล้วยนั้นมีจิ้งจอก และข้างๆจิ้งจอกมีหนุ่มน้อยที่กำลังวิ่งเหยียบลม พวกเขาคือฉินมู่และฮู่หลิงเอ๋อ พลังเวทมนต์ของข้ายังไม่เพียงพอ ที่จะทำให้ข้าบินได้ด้วยตนเอง ข้าทำได้เพียงใช้คาถาเรียกลมปีศาจมายกใบกล้วยให้ลอยอยู่บนท้องฟ้าอีกทอดเท่านั้น หากว่าข้าไปวิ่งเหยียบลมแบบที่เจ้าทำ ข้าต้องตกลงไปแน่ๆ นั่นวังมังกรอยู่แถวๆนี้แหละ ฮู่หลิงเอ๋อลดแรงลมปีศาจเพื่อให้ใบกล้วยและฉินมู่ค่อยๆลอยเลื่อนลงสู่พื้น ไม่นานมนุษย์และจิ้งจอกก็กลับมาเหยียบผืนแผ่นดินอีกครั้ง ฉินมู่มองไปรอบๆ และเห็นแม่น้ำหยงคดโค้งไปรอบๆภูเขาใหญ่ น้ำสีครามใสไหลวนเวียนรอบภูเขา ฝูงนกร้องเสียงไพเราะราวกับดนตรีก้องสะท้อนไปทั่วหุบเขา มีฝูงลิงที่ปีนป่ายจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง มีปลาตัวใหญ่และสัตว์ประหลาดในน้ำว่ายไปมาในแม่น้ำ ทุกอย่างดูสงบร่มรื่นเย็นใจ จิ้งจอกขาวกระโจนไปมาราวกับว่ามันบินได้ ฉินมู่รีบตามไปติดๆ ทิศทางที่ฮู่หลิงเอ๋อมุ่งหน้าไปคือภูเขาที่แม่น้ำโอบโค้งรอบๆ ฉินมู่อดสงสัยไม่ได้ วังมังกรไม่ได้สร้างในแม่น้ำหรอกหรือ ทำไมมาสร้างบนภูเขา สักพักหนึ่งพวกเขาก็ขึ้นมาถึงยอดเขา บนนั้นมีซากโบราณอยู่ มันเป็นวิหารราชามังกร ข้างหน้าวิหารมีหินต้านอุทกภัยที่สูงกว่า สามสิบ วา มันเหมือนกับศิลาจารึกที่ตั้งชูสู่ฟ้า และเบื้องล่างมีรูปสลักของเต่าหินตัวมหึมา ที่กำลังแบกหินต้านอุทกภัยอยู่ เต่าหินตัวนี้มีปากอ้ากว้างเหมือนกับว่ามันเหนื่อยหนัก และต้องอ้าปากหอบหายใจ วิหารราชามังกรเก่าแก่ซอมซ่อและมีกำแพงแหว่งโหว่วิหารหลักพังยุบไปทั้งหลังเมื่อมองไปรอบๆที่นี่ไม่มีรูปสลักหิน ดังนั้นมันจึงน่าจะมิอาจต้านทานการรุกรานของความมืดได้ ขณะที่เขากำลังพิศวงอยู่นั่นเองฮู่หลิงเอ๋อก็หายวับไปโดยไร้ร่องรอยเสียงของนางร้องเรียกมาข้างในเร็วเข้า ฉินมู่มองตามทิศทางเสียงและเห็นจิ้งจอกขาวอยู่ในปากของรูปสลักเต่าหิน มันโบกอุ้งเท้าหน้าไปมาฉินมู่รีบตามไป รูปสลักเต่าหินนี้ใหญ่โตมโหฬารใหญ่พอที่คนทั้งคนไปยืนสบายๆในปากของมัน ฉินมู่ติดตามจิ้งจอกขาวที่กระโดดไปมาเบื้องหน้าและไปถึงสถานที่ซึ่งมีบันไดซ่อนอยู่ลึกๆมันมีร่องรอยของประตูหินที่เคยขวางกั้นบันไดเอาไว้ฉินมู่ไม่รู้ว่ามันพังลงไปเมื่อไหร่เผยให้เห็นบันไดหินที่นำลงสู่เบื้องล่างฉินมู่เดินตามจิ้งจอกขาวลงบันไดไป เมื่อเข้าลึกไปในภูเขาบันไดก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นทุกที ผนังภูเขาก็เริ่มชื้นแฉะและมีมอสเรืองแสงขึ้นลามไปหมด และยังมีสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ลอยไปมาคล้ายดอกแดนดิไลออน พวกมันมีระยางขาเล็กๆใต้ตัวเมื่อระยางเหล่านั้นขยับไปมามันก็สามารถลอยในอากาศได้จิ้งจอกขาวกระโดดงับสิ่งนั้นตัวหนึ่งแล้วกลืนมันเข้าไป นางกระโดดงับขึ้นงับลงไม่หยุดหย่อนดูแล้วท่าทางจะอร่อย ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า